สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่ระยองอีซูซุเซลนะคะ และด้านหลังของใจค่ะก็คือคาราวานอีซูซุนั่นเองค่ะ เพราะว่าวันนี้เรามี ISUZU Happy Trip นะคะ ที่จะพาลูกค้าคนพิเศษของเราเนี่ยไปเที่ยวทำบุญทานอาหารอร่อยๆกัน วันนี้จะไปที่ไหนกันบ้างเดี๋ยวตามไปดูในคลิปกันค่ะ แล้วก่อนที่เราจะออกเดินทางกันนะคะ เราก็จะตรวจเช็ครถให้กับลูกค้าทุกคันเลยนะคะ ก็จะมีนี่เลยพี่เจ้าหน้าที่ทีมช่างนะคะ มาตรวจน้ำมันตรวจเครื่องตรวจทุกอย่างให้กับรถลูกค้าเพื่อความปลอดภัยในการเดินทางของทริปเรานั่นเองค่ะ หลายคันมากเลย
วันนี้ก็ระยองอีซูซุนะฮะพร้อมทีมงานก็ยินดีที่ต้อนรับลูกค้าในเรื่องของกรุ๊ปทัวร์กรุ๊ปทัวร์เล็กๆภายในระยะเวลา หนึ่ง one day one day trip นะฮะ
ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงกันที่วัดเขาช่องลมนะคะตำบลเขาคันทรงค่ะ ที่นี่ก็จะ พาลูกค้ามาสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอพรนะคะ ที่นี่จะมีองค์ท้าวเวสสุวรรณปางราหูนะคะ ที่เราจะมาสักการะกันขอพรขอโชคขอลาภการงานที่นี่เลยค่ะ นี่ เอาละค่ะ ตอนนี้เราถึงกันที่ร้านมุมอร่อยศรีราชาแล้วนะคะ เมื่อกี้ไปไหว้พระเสร็จแล้ว ตอนนี้เราจะมาเติมพลังกันก่อนนะคะ ข้ามรถต้องข้ามตรงทางม้าลายนะทุกคน วิ่งค่ะวิ่ง ร้านบรรยากาศสบายๆชิลๆนะคะ จะเป็นร้านริมหาดนั่นเองนะคะ เดี๋ยวตอนนี้นะคะ เราจะให้ลูกค้าเนี่ยเติมพลังกับอาหารอร่อยๆแล้วก็วิวสวยๆก่อนนะคะ หลังจากที่เติมพลังกันเสร็จแล้วนะคะ เรามาเที่ยวกันต่อที่สำนักสงฆ์เขาพระครูนะคะ ที่นี่เนี่ยจะตั้งอยู่บนยอดเขาใจกลางเมืองศรีราชาเลยค่ะ วิวสวยนะคะ สถานที่สะอาดแล้วก็มีสถานที่ขอพรนะคะ ด้านหลังของเราก็จะเป็นพระอุปคุตเดี๋ยวเราไปขอพรกันค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับทริปในวันนี้นะคะ one day trip ของเรากับระยองอีซูซุเซลสำหรับท่านใดนะคะ ที่อยากมาร่วมทริปดีๆแบบนี้ก็ติดตามระยองอีซูซุเซลได้ทุกช่องทางเลย หรือว่าใครที่อยากทดลองขับนะคะ ก็เข้ามาได้ทั้ง สอง สาขาของเรานะคะสำหรับวันนี้จะต้องขอตัวไปดูแลลูกค้าก่อนนะคะบ๊ายบาย